เอาพูดสิ
พูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรอะพี่จุ๊กเทศอะไรอะ
ถ่ายแล้วแหละ
อะไรอะ
ก็บอกว่า เรามาเมื่อกี้เราเจออะไรตรงไหนจะมาดูต่อ
อ๋อนี่เราเจอชิงช้าแกว่งเอง
เราจะไปดูกันเร็วๆไปสิ
เพราะ
นั่นดู
ไม่แข่งเองเราแข่ง
ว่า
นั่นดูดินั่นน่ะแกว่งเองใหญ่เลยอะไม่มีใครเล่นด้วยเหรอไหมแกว่งเองอะดูดิเอาน้องเขาแกว่งเองโง่โชว์โง่เลย
เออ
ไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าว
เอาแกก็อย่ามายุ่งกับผมดิ ถ่ายอะไรอะ
ถ่ายปวกมั้ง
อ้าว
คุณไปนั่งกินกาแฟไหม
เราตอนนี้จะพาขึ้นไปเอ่อที่ไหนสักที่หนึ่งไปไปไป
ชมร้านกาแฟที่ จะไป
มีคนขายเหรอไม่มี
ไปจะไป จะไปชมร้านกาแฟที่แบบ
เออ
มีคนเยอะที่ร้านที่แบบต่อแถวกันต้องเข้าคิวยิ่งกว่าคริสปี้ครีม
แต่ว่าสตาร์บัคแล้วแบบอายอ่ะ
สตาร์บัคที่มันหาหาได้ตามทั่วไปนะ
เออ
ไม่ต้องแถวยาวนะ โอ้โห คนแบบนั่งกันเต็มปริเลยอะ
โอ้โห ไม่มีที่จะนั่งเลย
อ๋อ amazing
ไม่มีคนเข้าไปรับของได้
ไอ้บ้า
โอ้
เร็วตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
เล่นน้ำอะแก
ไปดิ
จะมาเล่นน้ำอะ
เออโอ้ยเขาไปปรับปรุงโยมให้เหรอ
หูไม่เปิด
ก็กระโดดเข้าไปเลยเฮ้ยเดินไปทางโรงงานเพื่อมีอะไร
ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอรถ
จะไปอะทำไม
ห้อง
เออแล้วขี่จักรยานนะเขามีจักรยาน
ฝนที่ตกทางโน้นเงาถึงคนทางนี้
ไม่มี
เราเปลี่ยนแผนกล้องแล้ว
นี่เธออยากได้ยินทุกเรื่องราว
กูจะร้อง
เสียงคีย์สดเฮ้ยว่าหลังถ่ายคลิปให้กู cover ได้ปะได้ปะเออใครเล่นกีตาร์เป็น
ได้ แล้วลง YouTube
ไม่มี
ฉันแค่พวก on tour
เรา
แค่ชิงเป็น
เออเออไม่มี
เล่นเป็นมั่วๆติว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 เปลี่ยนเป็นตีกลองแทนได้ไหม
เออเออก็เล่นเออก็เล่นเดี๋ยวก่อนเออก็เล่นหยุดก่อนเออเออก็เล่นมั่วๆให้หญิงก็ตีมั่วๆ
เดี๋ยว
เฮ้ย มานี่ได้แล้วเสร็จแล้ว
โหไอ้เหี้ยอย่าไปเรื่องของเขา
เฮ้ยเออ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 นั่งเออยืนเออโอเคเลย
อุ้ยไม่เอา
ไม่ได้
เขียนได้ไงเราก็ถ่าย
แชร์เรื่อยแชร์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 
เหรอ ไป
แชร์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 
เหี้ยเข้มอุ้ยนี่คือแบบที่ชี้ให้ดูว่ามาเดทกันใช่ปะ
เฮ้ยหญิงอันนี้เจอของกิน
ใช่
มาเดทกันใช่ปะชี้ให้ไปทางนู้นถ้ามาเดทกัน
เข้าไป แจนเอาหญิงเข้าทางเฮ้ยทางนู้นมาจากไหนอะ
ก็ที่ทางข้างๆไง
อ๋อจำได้ละ
วันนี้อยู่ไหนกัน
อยู่ที่ suphunburi ไงรู้จักหรือไง
จริงเหรอ
พูดเนอะแล้วขนาดเนี้ย ไม่รู้ไง
อีเพชรบุรีเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็แอบปีนเขาบ้านเขาไปเลย
บ้านใครอ่ะ
บ้านเราเองแหละ
โอ้โห
เงียบ
ทำไมเราเห็นเด็กที่ยืนรอเล่นสไลเดอร์อยู่
เฮ้ยเราก็เห็นเหมือนกัน
กลัวกลัวพูดกลัวเลยอะ
อีเหี้ยนี่พูดเองไม่พูดเอง
เกมเดี๋ยวตรงนั้นว่าดูเห็นเขาไม่ตรงนั้นอย่าดึงออกมาที่วิ่งไม่ทัน
ขนลุกเลยอะดูดิ แสดงว่า
ปวดขี้
ไม่ไม่กลัวผีนะกลัวโทรศัพท์หล่น
โปรดอย่าเหยียบหรือเด็ดดอกไม้นะคะ
แปลว่ากระทืบได้ใช่ไหม